สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ รอบตัวเรามีสิ่งมีชีวิตมากมายนะคะ ก็ได้แก่พืช สัตว์ แล้วก็มนุษย์นะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เนี่ยมีลักษณะดังนี้นะคะ ก็คือ 1. กินอาหาร 2. เคลื่อนไหวได้ 3. มีการหายใจ 4. มีการเจริญเติบโต และ 5 นะคะ มีลูกมีหลานสืบพันธุ์ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ นักเรียนช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะว่าในภาพนี้สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยก็คือ กระรอกใช่ไหมคะ มีกระรอก มีอะไรอีกคะ มีสุนัข มีอะไรอีกคะ มีนก มีนกกี่ตัวเอ่ย มีนกอยู่2ตัวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผีเสื้อนะคะ มีผีเสื้อด้วย1ตัว อันนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ มาดูสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ แถว ท้องถิ่นของเรานะคะ ก็จะมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปู อันนี้เขาเรียกปูนานะคะ มีปูนา บางบ้านนะคะ เขาก็จะเลี้ยงแพะนะคะ ก็จะเลี้ยงแพะเอาไว้นะคะ ต่อไปก็คือไก่นะคะ บ้านใครมีไก่บ้างเอ่ย มีไก่กันใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นเต่านะคะ เต่า มีกระต่ายแล้วก็มีนกนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือภาพสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ ก็จะมีมด มีกุ้ง มีแมว มีช้าง มีแมลงปอ แล้วก็ผีเสื้อนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ เกมคุณครูมีชื่อว่า เกมปืนฉีดน้ำเป็นยังไงเกมปืนฉีดน้ำเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง คำถามเขาคือลิง อะไรคือลิง คุณครูมีภาพมาให้ดู ภาพแรกคือภาพอะไรคะ ภาพแรกก็คือเสือ ภาพที่สองคือ ลิง ภาพที่สามคือผีเสื้อ ภาพไหนคะที่ตรงกับคำว่าลิง ภาพไหนคะ ภาพที่เท่าไหร่ ภาพที่สองใช่ไหมคะ ภาพนี้ก็คือลิงนะคะ ได้ไป1คะแนนนะคะ1คะแนน ต่อไป ข้อที่2ในข้อความเขาบอกว่าแมว ไปดูสิคะว่าภาพไหนที่ตรงกับคำว่าแมว ภาพแรกคือม้าลาย ภาพที่สองคือแมวน้ำนะคะ อันนี้คือแมวน้ำไม่ใช่แมวนะ ต่อไปภาพที่สามคืออะไรคะ คือแมว บอกคุณครูสิคะว่าแมวอยู่ภาพที่เท่าไหร่ แมวนะคะจะอยู่ในภาพที่3นะคะ ใครตอบถูกบ้าง ได้ไปอีก1คะแนนนะคะ1คะแนน ต่อ ไป ข้อที่3นะคะ ข้อที่3คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ค้างอะไรคะ ค้างคาวใช่ไหมคะ ค้างคาวเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนนก มีหน้าเหมือนไก่บินได้เหมือนนกนะคะ ค้างคาวเนี่ย จะออกหากินในเวลากลางคืนนะคะ ส่วนกลางวันเนี่ยเขาจะนอนนะคะ ค้างคาวเขาจะนอนห้อยหัวลงมานะคะ ชอบอยู่ในที่มืดนะคะ ชอบอยู่ในที่มืดมาดูภาพ ภาพแรกนะคะก็คือภาพของค้างคาวนะคะ ต่อไปภาพที่สองคือนกนะคะ คือนก ภาพที่สามคือแพะนะคะ แพะบอกคุณครูหน่อยสิคะว่าค้างคาวอยู่ภาพที่เท่าไหร่ ค้างคาวจะอยู่ในภาพที่1ใช่ไหมคะยิง ปืนฉีดน้ำเข้าไปนะคะใครตอบภาพที่1บ้างเอ่ย ได้ไป1คะแนนนะคะได้ไปอีก1คะแนน ต่อ ไปข้อที่4ข้อที่4คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าเต่าใช่ไหมคะมาดูภาพเต่า เต่าอยู่ตรงไหนเอ่ยภาพแรกเลยภาพแรกคืออะไรคะ เต่าใช่ไหมคะภาพที่2คือปูนา ภาพที่3คือ จระเข้ใช่ไหมคะเขาเรียกจระเข้ดูสิคะว่าเต่าคำไหนคำว่าเต่าภาพไหน ภาพไหนคือเต่าคะ ภาพที่1ใช่ไหมคะแล้วก็ยิงปืนฉีดน้ำเข้าไปเลยใครตอบภาพที่1บ้างเอ่ย ได้ไปอีก1คะแนนนะคะได้ไปอีก1คะแนน ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่5ข้อนี้คือคำว่าอะไรคะ ปลาทองใช่ไหมคะปลาทองมาดูภาพแรกภาพแรกคือปลาอะไรคะนี่ ปลาฉลามใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่2คืออันนี้ปลาอะไรคะ ปลาทองใช่ไหมคะแล้วอันนี้ล่ะ รูปสุดท้ายคือปลาการ์ตูนใช่ไหมคะ บอกคุณครูหน่อยแล้วว่าปลาทองอยู่ตรงไหนคือภาพที่1 2หรือว่า3ปลาทองนะคะจะอยู่ในภาพที่2นะคะภาพที่2เพราะฉะนั้นข้อนี้ ได้ไปอีก1คะแนนนะคะไหนใครได้5คะแนนบ้างเอ่ย ไปดูรางวัลกันนะคะ รางวัลได้5เต็ม5ได้5คะแนน ได้ถ้วยทองมาแล้วนะคะอันนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ มา ดูใบงานของเรากิจกรรมของเรานะคะกิจกรรมเรื่องสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนชื่อสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ตามภาพที่กำหนดให้นะคะ ภาพแรกคือภาพอะไรคะ ภาพแรกก็คือ นกใช่ไหมคะนกเขียนยังไงนอกกนก นกเขียนยังไงคะนก นกใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่2ก็คือช้าง ข้อที่2คือช้าง ข้อที่3ก็คือ งูใช่ไหมคะ 4คือ ไก่ และสุดท้ายเลยข้อที่5คือสิงโตใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะมีทั้งหมด5ข้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันนะคะสรุปเลยก็คือ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือจะกินอาหารได้สืบพันธุ์ได้หายใจได้นะคะแล้วก็เคลื่อนไหวได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ ชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วพบกับครูอุ๋ยได้ใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะวันนี้ครูอุ๋ยขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ